พอไปดูกันที่ราคา Bitcoin กันนิดนึงก็เริ่มมีการวิเคราะห์ตัวราคา Bitcoin กันนะฮะ เปรียบเทียบกับเมื่อปีก่อนนะก่อนที่จะขึ้น all time high เนี่ยเขาบอกเลยว่าช่วงนี้นะช่วงที่กำลังจะเกิด halving แบบนี้เนี่ย คล้ายกับช่วง Bullrun รอบที่แล้วมากๆนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมีข่าวแบบให้ขายเยอะนะฮะถ้าย้อนกลับไปนะตอนสมัย Bullrun รอบที่แล้วเนี่ยก็จะมีข่าวนะฮะเรื่องของรัฐบาลจะเตรียมตัวเล่นตัว Bitcoin แล้วนะฮะแล้วก็เนี่ยข่าวช่วงนั้นนะช่วงนั้นเขาบอกเปรียบเทียบเคียงกันนะช่วงนั้นก็จะเป็นบอกว่า banking system ตอนนี้ weakness มากๆนะกำลังจะล่มแล้วแต่ระบบแบงค์ไม่ค่อยดีระบบ exchange ก็เตรียมตัวจะโดนแฮ็กรัฐบาลจะเข้ามาแล้วช่วงนั้นจะมี sentiment ที่ไม่ดีมีข่าวที่ไม่ดีเยอะมากแต่ไม่ลงนะนอกจากไม่ลงเนี่ยเหมือนสลัดเมาเนาะแล้วก็ พุ่งสูงขึ้นไปเป็น all time high อันนี้คือ ก็คล้ายๆกับข่าวนี้ก็มาเตือนอ่ะบอกว่า ถ้าเทียบกับปีตอน Bullrun รอบที่แล้วเนี่ยก่อนที่มันจะ bull เนี่ยมันเกิดแบบนี้แหละมันเกิดแบบข่าวที่แบบ ค่อนข้างที่จะ หดหู่นะทุกคนควรจะต้องขายต้องขายต้องขายแล้วมันไม่ลงนะตกลงมันขึ้นต่อไป ทั้งหมดเป็นไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับผมบอกก่อนเป็น วิจารณญาณของท่านนะผมแค่เอาข่าวมาอ่านให้ฟังเฉยๆนะฮะอันนี้คือการวิเคราะห์ของ Cointelegraph นะบอกว่าในช่วง Bullrun รอบที่แล้วเนี่ยช่วงนี้ก็มีข่าวไม่ดีอย่างเดียวเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก่อนที่ Bullrun มันจะมีข่าวไม่ดีแบบนี้แหละนะความหมายของข่าวนี้คือประมาณนั้นแหละช่วงนี้ก็เทียบเคียงได้แบบตอนนั้นเช่นเดียวกันตอนนี้ก็มีข่าวเหมือน จะไม่ไปจะอะไรยังไงนะแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ในนี้น่าจะกำลังใจดีอยู่มั้งนะถ้าเทียบกับช่วง 2022 ที่ผ่านมาผมว่าช่วงนั้นกำลังใจพวกเราแย่กว่านี้อีกเยอะนะตอนนี้ ราคาแบบนี้จะเสียกำลังใจอะไรนะฮะผมมองไม่เห็นเลยนะยกเว้นเพื่อนเพื่อนเพื่อนมือใหม่ที่เข้ามาอาจจะยังไม่เห็นภาพเมื่อตอนปี 2022 ถ้าตอนนี้ไม่ดีเนี่ยและไอตอนปี 2022 มันเรียกอะไรวะนั่นอ่ะอันนั้นเรียกวิกฤตเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยผมยังเห็นหลังไมค์มาบ่นๆว่าโอ้โหบิตคอยน์มันจะเจ๊งไหมพี่มันจะพังไหม <laughs> คำถามนี้ผมก็ยังตอบไม่ได้นะคุณก็ต้องไปศึกษาเรื่อง fundamental เองนะฮะแต่ว่าผมพูดในมุม sentiment แล้วกันความรู้สึกของเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เล่นกันอยู่เนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีใครเป็นห่วงเรื่องพวกนั้นนะตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นห่วงว่าไม่ได้เข้าของอะไรไม่ได้เก็บของไม่ทันยังเก็บของไม่พอเลยอะไรแบบนี้มากกว่าไหมนะฮะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนเนี่ยบอกให้ฟังว่า sentiment ปีก่อนนู้นเนี่ยดูแย่กว่านี้เยอะเลยนะฮะบางทีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาก็ไม่ทันตอนนั้นก็อาจจะรู้สึก เอ้ยตอนนี้มันแย่หรือเปล่านะฮะบอกได้เลยว่าก็ ไม่เท่าไหร่นะถ้าเทียบกับตอน FTX แตก <laughs> ตอนนั้น เซลเซียสแตกนะฮะแล้วบ้านเรามีซิปเมกอีกผมบอกได้ว่าช่วงนั้นพวกเราหนักกว่าเยอะเลยนะฮะ อ่ะมาดูกันต่อนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยมีการ predict ต่อนะเรื่องของราคา BTC ควบคู่กับ halving นิดนึงนะครับ Bitcoin เนี่ยจะ consolidate ก่อนนะก่อนที่จะไปถึง halving ย้ำนะก่อนจะถึง halving เนี่ยคือช่วงเดือน 4 คุณคิดภาพนะตอนนี้เดือน 2 เดือน 4 มันเหลือประมาณ 60-70 วันเนี่ยแถวๆเนี้ยนะก่อนจะถึง halving เขาบอกว่ามันจะมีความเป็นไปได้ครับที่ BTC จะย่อลงมาก่อนนะจะย่อลงมาก่อน ย่อลงมาระดับไหน ระดับประมาณต้องบอกก่อนนะนี่คือความเห็นเขานะ แต่ว่าก็อยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังนะว่าคนอื่นเขาคิดกันยังไงบ้างนะฮะก็จะย่อมาระดับประมาณ 36,000 ถึง 38,000 ก่อนที่จะ consolidate คือจะแบบไปอยู่แถวๆ 48 450 ในช่วง halving พอดีแล้วเขามองว่า halving น่าจะไม่ได้พุ่ง แต่ว่าน่าจะเกาะอยู่ตรงนี้นะนี่คือ pre halving นะ pre halving ในความคิดเห็นของเขานะก็คือช่วงก่อนที่จะถึง halving นั่นเองนะในช่วง 2 เดือนที่จะผ่านจะถึงเนี่ยจะมีการตกลงจนถึง 36 38 ก่อน แล้วก็จะกลับขึ้นไปที่ 40,000 ปลายๆ 50,000 นะจะไปเล่นอยู่ในช่วงนั้น ก็ลองแสดงความคิดเห็นได้ครับ มันเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่นำมาฝาก